สวัสดีครับผม คลิปนี้มากันแบบด่วนจี วันนี้ผมอยู่วัดบ้านสนวนในนะครับผมอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ นี่วันนี้มาแบบรอเรือชัดๆกันเลย วันนี้ครับผมมาชมภาพยนตร์นะ ทีมงาน นันทวันภาพยนตร์ยนต์นี่โคต้องเยอะหน่อย วันนี้มาชมหน่วย12 ล้อนะครับวัดบ้านสนวน วันนี้เป็นงานแก้บนครับพี่น้อง บรรยากาศ นับช่วง 4 โมงเย็นครับผม รถหน่วยเพิ่งมาถึงกำลังขมักเขม้นในการลงของนะครับ ก่อนอื่นเรามาทักทายพ่อค้าแม่ค้ากันก่อนนะครับวันนี้มาเยอะกันทีเดียวนะ สวัสดีนะครับลีทองจี้
โอ้ได้กี่คลิปเลยในวันนี้เอาให้คุ้ม
นี่คลิป2แล้ว
โอ้เอาเป็นกระบุงเลยวันนี้
นี่ฮะลีทองจี ช่อง YouTube ชื่อดังนะครับที่พี่น้องติดตามกันอยู่นะฮะ วันนี้ทางด้านพ่อค้าแม่ขายวันนี้ร้านแรกครับลูกชิ้นทอดนะอร่อยอร่อย เจ้านี้ครับเจ้าประจำนะครับมาทีไร จะสั่งกลับบ้านทุกทีนะฮะเจ้านี้ลูกชิ้นอร่อยมากครับ เดี๋ยวเอาเป็นฮอทดอกเด้อ ฮอทดอก20แล้วก็ หมูกรอบ20
ครับครับครับ
นะครับผมเดี๋ยวมาเอาครับ
จิ้มไหมครับ
จิ้มเลยครับ อันนี้เป็น ลูกชิ้นนะครับร้านพี่ชายสุดหล่อ ร้านประจำฮะ
ร้านลูกชิ้นแพรวา
ลูกชิ้นแพรวาอันนี้มาบ้านสนวนนะครับต้องแวะมาอุดหนุนพี่เกนะครับ นี่วันนี้กินลูกชิ้นอร่อยๆกัน เครื่องดื่มก็มีครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้าน ไส้กรอกนะฮะน่าจะใช่ไส้กรอก กำลังก่อทาน คุ้มไฟ <laughs> อ้อยเพลิง พี่น้องชาวเขมรก็อ้อยเพลิงอ้อยเพลิง ไอ้ลูกพี่เมื่อไรจะตั้งร้านนี่ โอ้กำลังก่อไฟ วันนี้หลายร้านครับพี่น้อง มาด้วยกันประมาณ10เกือบ10ร้านนะฮะ วันนี้บรรยากาศวัดสนวนในคลึกครื้นกันแน่นอนนะ นี่รถ นี่ต่างคนก็ต่าง หาสถานที่จับจองสถานที่ทำเลดีๆนะครับ เพื่อให้การค้าการขายดียิ่งขึ้นนะ เขาเรียกว่าได้ทำเลดีมีชัยไปกว่าครึ่ง นี่ครับ เราชมพ่อค้าแม่ค้าแล้วเราก็ไปชมนันทวันกัน วันนี้มาตามสเต็ปของ สมหมาย ชาแนล มาทุกที่ต้องมีหนังให้ท่านดู นี่ฮะ คอนเซปต์ ของคนรักหนัง มายังไม่ถึง 20 นาทีนะครับนี่ตั้งโครงแล้วครับ ถือว่าเป็นทีมงานที่มาตรฐานนะครับ อีกทีมงานหนึ่งนะ ที่ความมาตรฐานสูงมากครับ เคยไปเจออยู่งานหนึ่งนะฮะตั้ง จอประมาณ 5 โมงเย็นนะ ได้เปิดเพลง 6 โมงครึ่งนะ ถือว่าตั้งเร็วมากครับ กับทีมงานนี้นะฮะนันทวันภาพยนตร์ วันนี้น่าจะลงจอไม่เต็มนะครับลงจอ 18 เมตรนะครับ สถานที่ไม่อำนวย วันนี้สถานที่อาจจะแคบนิดนึงครับ เนื่องจาก ฝั่งนู้นจะทำ ศาลาหลังใหม่ครับเลยแคบนิดนึงครับ นี่ วันนี้สนุกกันแน่นอนนะครับกับดีเจซาบะ วันนี้วัยรุ่นท่านใดอยากจะร่วมสนุกนี่เรียนเชิญครับวัดสนวนใน กับดีเจสุดโล นี่ซาบะนะครับ เจ้าของชัยยา หนุ่มหมวกแดงนี่นะฮะ ท่านอาจารย์รุตนะครับลงกำกับเองนะฮะ นี่ ต้องวัดระดับเองจับเอง นี่ครับทีมงานมาตรฐาน ด้านบนจะใช้พนักงาน2คนด้วยกันครับผม ในการลำเลียงนะครับเหล็กหนังร้าน ลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อจะมาประกอบ นะ เป็นโครงจอหนังนะให้ท่านได้ชมกันนะครับคืนนี้ วันนี้บรรยากาศ ฟ้าฝนเป็นใจเหลือเกินนะครับ ครึ้มตั้งแต่เช้านะครับรินแล้วรินอีกโอ้ยยับครับช่วงนี้ ตกหนักตกเบานะครับทั้งวัน ช่วงฤดูฝน ทีมงานหนังก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับ มีทั้งโคลน มีทั้งน้ำนะครับ อุปสรรคเยอะแยะมากมายครับช่วงหน้าฝนเนี่ย ได้ข่าวมาว่าทีมงานบางท่านไม่อาบน้ำนะ2 วันก็ยังไม่ได้อาบครับ เรียกกันว่าอาบน้ำฝนเอา ช่วงนี้ วันนี้ชมบรรยากาศแบบใกล้ชิดนะครับพี่น้อง เอาแบบ เกาะชิดติดขอบสนามนี่เอา ถ้าว่ามวยก็เป็นมวยที่เด็ดนะ ดูกันแบบใกล้ๆนี่แหละ ช่องสมหมาย ชาแนล ต้องแบบนี้ฮะ ชมกันแบบ ติดรั้วขอบชิดเนี่ย ตอนนี้ประกอบได้2ชั้นแล้วครับ ทีมงานนี้ลงของเร็วมากครับพี่น้อง นี่ฮะ นี่ดูกันเบรกครับทีละห้าทีละห้า มีแต่ทีมงานพ่อหนุ่มไฟแรง
ได้ไหม ได้แล้ว โอ้ ใส่ก็ใส่
งานอีกกี่ตัว
ดูนะครับอุปกรณ์นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ กว่าจะได้เป็นจอหนังให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนี่ย โอ้ไม่ใช่ของง่ายนะครับ
อีกนึงวะ พอแล้วอ่ะ จำมารับบ่ ฮะทุกตัว จำคือจับรับจับบ่ทางนี้ ไปน้อยไปดิน้อย
ตอนนี้ลงของด้านบนเกือบเสร็จแล้วนะครับ เรียกว่ากำลังนับชิ้นส่วนที่จะลงในวันนี้ ลงไม่หมดรถนะครับลง เฉพาะเท่าที่ลงได้นะครับ ตามสถานที่ครับผม ทีมงานอยากจะลงให้หมดรถนะฮะแต่ว่าสถานที่จำกัด เราก็ต้องลงตามสถานที่ วันนี้ทีมงานนันทวันครับ หน่วย12 ล้อ นี่อยู่วัดสนวนในครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องสมหมาย ชาแนล ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ชมกันสั้นๆนะครับ ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับผม